กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมเกมเศรษฐีเนี่ยอ่าไม่ได้มีการอัปเดตอะไรนะทุกคนอย่างที่ปกคลิปได้บอกไปนะครับผมวันนี้ผมจะมาไกด์นะครับผมผู้เล่นใหม่นะที่จะหาตัวละครนะครับผมจากอ่าการ์ดนะครับผมที่แจกมานั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยหรือทางเพจเนี่ยไม่ได้มีประกาศอะไรใดๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผมเพื่อนๆจะได้รับการ์ดแพ็กตำนานนะครับผมหนึ่งใบเนาะโดยอัตราสุ่มของแพ็กตำนานเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม จะมีในส่วนของนี่เลยครับผม อ่า เอลีน แบ็กวินเทอร์ เซซิล มันวอน สีหยก มูนไลท์ เอลีน แล้วก็บอสซัม อิมมอร์ทัล คาเมน แอกเนธา ชาชา และก็นารินั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่เกมแจกมานะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม หรือว่าผู้เล่นที่สมัคร ไอ ดี ใหม่นั่นเองเนาะ ก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาไกด์ในส่วนของตัวละครนะครับผมที่ควรหาเนาะ ถ้าไม่ได้ตัวละครเหล่านี้แนะนำให้รี ไอ ดี นะครับผม แล้วก็หาตัวละครเหล่านี้ให้ได้นะครับผมเริ่มต้นกันตัวแรกเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมกับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะจากอ่ากับเจ้าตัวนี้เลยครับผมนารินั่นเองนะครับผมอ่ะความสามารถของนารินะครับผม คือเป็นอะไรที่โคตรเก่งนะครับผมถ้าได้ทอยเป็นคนที่สองถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับลูกโอกาสการทอยลูกเต๋าครับโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญนกฮูกครับผมอัญเชิญนกฮูกนะครับผมอ่าให้ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับผมมันจะเป็นสัตว์อัญเชิญเนาะก็คือเมื่อจบ turn การทอยของเรานะครับผมเจ้าตัวนกฮูกนะครับผมก็จะทำการบินนะครับผมรอบ map นะซึ่งไอความสามารถนกฮูกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นหุ่นไล่กาเนาะแล้วก็ทำการล็อกขานั่นเองนะครับผมแล้วก็เคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของฉันนั่นเองนะอันนี้ก็คือ skill หลักๆของนกฮูกนั่นเองนะครับผมก็คือบินวนรอบ map นะครับผมก็คือนกนกเนี่ยจะดึงตัวเรานะครับผมไปยัง landmark ที่แพงที่สุดแล้วก็ล็อกขาแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาด้วยนะครับถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันโจมตีได้ทั้ง map นั่นเองเนาะไม่ว่าเราจะยืนอยู่ไหนของ map นะครับแค่นกฮูกบินวนรอบ map นกฮูกออกบินวนรอบ map คือโหดมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ skill โจมตีเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็จี้ที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะครับผมใช้ ใช้หลักๆไม่กี่จี้นะครับผมสามารถประยุกต์ได้การเล่นเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับผมสำหรับนาริเนาะแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันขโมย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดกับฉันครับต่อมาครับผมเมื่อมาตก landmark นะครับผมหรือพื้นที่ก่อสร้างนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกดูดหน้าหลังสี่ช่องนะครับผมกรณีที่เป็นแผนที่ใหม่นะครับผม เจ้าตัวโอลิมปิกเนี่ยจะทำการล้างพื้นที่เอฟเฟกต์พื้นที่ต่างๆนะครับผมเช่นในลายสองเนี่ยเราอยู่ในลายสองใช่ไหม แต่ว่าเอฟเฟกต์เปลวไฟอะไรพวกนี้เอ่อเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยอยู่ลายสามนะครับแล้วเรามีเมืองอยู่ลายสามพอดีเนี่ยเราสามารถจัดโอลิมปิกนะครับผมเพื่อดูดหน้าหลังสี่ช่องเนาะแล้วก็ทำการล้างพื้นที่เอฟเฟกต์เปลวไฟนั้นนะครับผมที่อยู่ในลายสามเนี่ยให้หายไปได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกการโจมตีเนี่ยครับผมที่กรณีที่นกฮูกเนี่ยไม่ออกเนี่ยเราสามารถทดแทนด้วยการโจมตีเจ้าตัวโอลิมปิกโดยการดูดหน้าหลังสี่ช่องได้นี่ค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆเลยนะครับผมมี skill โจมตีสอง skill นะครับผมสำหรับหนึ่งตัวเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบก็คือเอฟเฟกต์ผลกระทบคืออะไรนะครับผมคือการ discharge นั่นเองนะครับสมมติเพื่อนๆมี skill นะครับผมที่เป็นจำนวนครั้งอะไรพวกนี้มันจะถูกลบให้กลายเป็นศูนย์นะครับผมเช่นเจ้าตัวหมวกนะครับมีความสามารถป้องกันนะครับผมสองครั้งใช่ไหมถ้าโดนความสามารถเอฟเฟกต์ผลกระทบหรือว่า discharge นั่นเองครับไอตัวเนี้ยสองครั้งพวกนี้ก็จะถูกลบให้กลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผม ถือว่า โจมตีอีกแล้วนะเป็น debuff ที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมยิ่งเอามาเล่นกับนกฮูกถือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆเลยนะและยังมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกักขังฟองสบู่เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันด้วยนั่นเองนะครับผมคือบอกเลยว่าถ้าได้เปิดเป็นคนที่สองโอกาสชนะเนี่ยค่อนข้างที่สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียอย่างเดียวของน้องก็คือไม่มีป้องกันการย้ายอัญเชิญนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าโดนเปิดเป็นคนแรกแล้วไม่มีป้องแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี skill การย้ายอัญเชิญเลยพวกเนี้ยบอกเลยว่าน้องไม่น่ารอดนั่นเองนะครับต้องเปิดเป็นคนที่สองเนี่ยถึงจะโหดมากๆเลยนะแต่ว่า ผมมองว่ายังไงผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เป็น number one นะครับผมก็คือการ์ดอันดับหนึ่งนะครับที่ควรหาอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับนาริเนาะใครที่ สมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผมแล้วก็อยากหาตัวดีๆเล่นสักตัวเนี่ยผมแนะนำนะครับผมเป็นตัวละครตำนานนารินั่นเองนะครับตัวต่อมาผมตัวที่สองนะครับอัตรา drop เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นในส่วนของชาชานั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูความสามารถของชาชากันดีกว่านะครับผมว่าความสามารถน้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมทำไมผมถึงแนะนำมากๆเลยนะครับตัวน้องเนี่ยใช้จี้ไม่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 ต้องโหดมากนะครับผมสามารถ adapt ได้หลายอย่างนะครับตัวละครเนี่ยมันเก่งมันเก่งอ่าการ์ดมันเก่งในตัวอยู่แล้วนะครับผม skill แรกนะครับผมทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าครับอัญเชิญแปด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัญเชิญโลมานั่นเองนะครับผมไอความสามารถโลมานะครับคืออะไรนะครับผมโลมานะครับสามารถสร้างได้สูงสุดห้าตัวนะครับผมสามารถสร้างได้พื้นที่ใดก็ได้นะครับผมภายใน map นะครับผมเมื่อฉันตกพื้นที่ก่อสร้างนะครับผมโลมาจะขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมในแถวที่เราใช้โลมานั่นเองนะครับสมมุติฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ลายสองนะครับเราเสกโลมาในลายสองนะแต่เราตกเมืองตัวเองอยู่ลายสี่ลายหนึ่งลายสามเราก็สามารถขโมย marble ได้นะครับผมถ้ามีโลมาอยู่ในลายไหนประมาณนั้นนั่นเองนะครับมันค่อนข้างที่จะสามารถคุมได้นะครับผมในการอ่า control ในการขโมย marble ได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็จะถูกขโมย marble เป็นสองเท่าของอ่าพื้นที่ที่แพงที่สุดนะครับผมในพื้นที่ทั้งหมดที่เราเป็นเจ้าของเนาะแล้วก็โลมาเนี่ยจะขโมย marble สูงสุดนะครับผมได้สูงสุดสามครั้งนะและจะถูกเอาออกอัตโนมัติก็คือโลมานะครับผมเสกหนึ่งรอบนะครับจะขโมยได้สูงสุดสามครั้งนั่นเองนะครับผมใช้หนึ่งครั้ง turn ก็จะอ่ารอบของการใช้ก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับผมหนึ่งตัวใช้ได้สามรอบนั่นเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่ขโมย marble ง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับชาชากับ skill โลมานะครับผมหากินกับเจ้าตัวนี้มากเลยเนาะแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายการจับนะครับผมก็คือพวกดักแล้วก็ พวกดักต่างๆนะครับผมหรือว่า พวกบัตรเชิญอะไรพวกนี้ผมไม่มั่นใจว่ากันได้ไหมนะแต่ว่ามันกันดักอะไรพวกนี้ได้นะครับผมกันดักกันป้าย stop เนี่ยอันนี้กันได้นะครับสำหรับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็น skill ถาวรนั่นเองนะครับแต่ว่าแลกกับที่มีเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็คือ skill ที่มีหมวกนั่นแหละครับผมก็คือไอ้พวกหมวกต่างๆเนี่ยแหละ อ่าคุมเต่าใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวกหมวกเนี่ยครับผมก็คือป้องกันสูงสุดสองครั้งนะครับผมป้องกัน skill บังคับย้ายป้องกันการจับนะครับผมแต่ว่าของหมวกเนี่ยจะเป็นเป็นจำนวนครั้งไงแต่ว่านี้เป็นเปอร์เซ็นต์ถาวรนั่นเองนะครับผมสำหรับชาชานั่นเองนะครับผม อ่ะ ส่วน skill ต่อมาครับผมเมื่อตกพื้นที่นะครับเจ็ดสิบห้าย้ายฟองสบู่นะครับผมย้ายฟองสบู่คืออะไรนะครับผมย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดไปในแถวและลบเอฟเฟกต์พื้นที่การติดตั้งต่างๆนะครับผมก็คือ ไอตัวเนี้ยมันเอามา combo กับอ่า combo กับโลมาได้นะครับผมทำไมถึงกับ combo กับโลมาได้นะครับอ่ากรณีโลมาเนี่ยก็คือตกพื้นที่ใช่ไหมจะทำการตกพื้นที่ตัวเองเนี่ยจะทำการขโมย marble ใช่ไหมเราเราใช้ฟองสบู่นะครับย้ายฟองสบู่ตกไปยังพื้นที่ของตัวเองอีกรอบครับผมเออแล้วก็ขโมยอีกจากโลมาบอกเลยว่าโคตรเก่งโคตรเกรียนนะครับผมสำหรับโลมากับฟองสบู่เนี่ยเอามา combo กันนะครับผมและถ้ายิ่งเพื่อนๆมีจี้นะครับผมที่เป็นความสามารถขังคุกด้วยเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมสับถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนขังคุกนะครับเราใช้โลมาเราใช้ย้ายฟองสบู่ฝ่ายตรงข้ามก็คือทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับผมโดนขโมย marble อย่างเดียวนะครับผมและยิ่งอ่า ไอ้ทุกการทอยนะครับติดโลมาเนี่ยผมบอกเลยว่า เออรอบนึงเราทอยได้สามรอบใช่ไหมแล้วถ้าแบบเราเสกโลมาอืมคิดดูดิเสกโลมาได้สามครั้งนะครับผมคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยนะถ้าติดย้ายฟองสบู่ขังคุกแล้วก็ติดโลมาเงี้ยแล้วก็ขโมย marble ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับจี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแทบจะไม่ต้องแบบเอ่อเยอะมากนะเพราะว่าน้องเนี่ยมันเก่งภายในตัวนั่นเองนะครับผมหาหมวกดีๆสักใบหาแปน แปนดีๆสักอันเนี่ยผมมองว่าโหดมากๆแล้วนะแล้วก็จี้ขังคุกสักอันเนี่ยดีๆอ่ะผมมองว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับน้องชาชานั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเมื่อทอยลูกเต๋านะครับลบไอ้ลบเอฟเฟกต์พื้นที่นั้นในระยะที่ทอยนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยอ่าบังคับไปยังเกาะร้างนะครับก็คือทอยผ่านและโดนดีดไปยังเกาะร้างนั่นเองถือว่าตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมใครที่มีน้องชาชาอยู่แล้วเนี่ยก็จะรับรู้ถึงความโหดของน้องนะครับผมจี้หลักๆที่ผมอยากให้มีอย่างที่ผมบอกไปครับก็น่าจะต้องมีหมวกนะครับผมดีๆสักใบนะที่เป็นอ่าการชาร์จโล่นะแล้วก็มีแปนแปนสักอันเนี่ยเอามา combo กับเจ้าตัว ไอ้ skill โลมานะครับผมที่ขโมย marble แล้วก็เอามากับย้ายฟองสบู่เนี่ยถือว่าจะ โอ พี มากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็เชียร์ให้เพื่อนๆนะครับผมถ้าอยากจะมีน้องชาชานะครับผมอยากหาตัวเก่งสักตัวเนี่ยก็แนะนำอีกตัวนะครับผมเป็นน้องชาชานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูของตัวถัดไปดีกว่านะครับผมตัวถัดไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับอยากเล่นนะครับผม สายวิกนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมเป็น Immortal Carmen นั่นเองนะครับผมอัตรา drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่เลยครับผม Immortal Carmen นั่นเองนะครับผม skill นะครับผมทุกครั้งนะครับผมที่ทอยลูกเต๋าอัญเชิญแคสซี่นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัญเชิญแคสซี่แล้วก็คือไอตัวแคสซี่ทำอะไรได้นะครับผมแคสซี่เนี่ยสามารถสร้างได้สูงสุดห้าตำแหน่งนั่นเองนะครับผมก็คือพูดง่ายๆครับทุกครั้งที่เราก่อสร้างครับผมแคสซี่นะครับผมก็จะดึงตัวเราไปยังพื้นที่ที่เรียกแคสซี่ภายในแถวนั่นเองนะครับสมมุติผมอยู่ลายสี่ครับผมผมอัญเชิญผมเนี่ยอยู่เมืองที่หนึ่งนะครับผมและผมสร้างแคสซี่ไปในเมืองสุดท้ายนะครับผมเราก่อสร้างปุ๊บเนี่ยแคสซี่ก็จะดึงตัวเรานะครับผมไปยังเจ้าตัวพื้นที่ที่เราเรียกแคสซี่ภายในลายนั้นนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้สูงสุดห้าตัวเนาะแล้วก็หากฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไอ้กรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนย้ายนะครับผมจากแคสซี่นะก็จะติดเมล็ดพันธุ์ต้องสาปนั่นเองนะครับผมก็คือฝ่ายตรงข้ามจะสามารถโดนย้ายด้วยแคสซี่ได้เองเช่นกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเล่นกันอ่ะจะเล่นเป็นแบบอัญเชิญตัวเองไปมากกว่านะครับผมสำหรับแคสซี่เนาะเพื่อเล่นวิกนั่นเองนะครับผมไปยังพื้นที่ที่เลือกแล้วก็เมื่อจบโทนอ่าเมื่อจบโทนเมื่อจบ turn นะครับจะอัญเชิญแคสซี่อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็เราเลือกอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็คือทอยได้อัญเชิญแคสซี่และจบ turn ได้อัญเชิญแคสซี่อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครนะครับผมที่วิกค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวความสามารถแคสซี่จาก Immortal Carmen นั่นเองครับผมแล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้าย skill การจับแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการย้ายอัญเชิญจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลังนะครับผมไปในระยะที่ทอยแล้วก็เมื่อตกอ่า landmark ของฉันหรือพื้นที่ก่อสร้างครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ดินแดนบริสุทธิ์นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ดินแดนบริสุทธิ์คืออะไรนะครับผมก็คืออ่าเมื่อใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดังกล่าวครับผมเอฟเฟกต์อันตรายทั้งหมดนะครับก็คือไม่ว่าจะติด debuff กุหลาบ debuff อ่า discharge debuff หวาดกลัวอะไรพวกนี้จะถูก reset แล้วก็จะถูกอ่าพวกนี้ทำให้ถูกหายไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอเอฟเฟกต์พื้นที่เนี้ยก็จะถูกอ่าสร้างได้สูงสุดนะครับผมเก้าตำแหน่งนั่นเองนะครับผมสำหรับไอเอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์นั่นเองนะครับผมก็คือต้องตก landmark นะครับผมหรือพื้นที่ก่อสร้างนะครับผมจึงใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อก่อสร้างครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้เมล็ดพันธุ์ landmark นะครับผมเมล็ดพันธุ์ landmark คืออะไรนะครับผมก็คือก่อสร้างนะครับผมมันจะมีอ่าพื้นที่นะเป็นเป็นแบบพื้นที่แบบเหมือนรากงอกอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือไอ้มันจะเป็นการสร้างธงนะครับผมเป็นอ่าพื้นที่เนี้ยจะเป็นธงแล้วก็จะเป็นติดไอ้เอฟเฟกต์เป็นพื้นที่เหมือนรากนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อเริ่ม turn ถัดไปนะครับผมจากการใช้ความสามารถเอฟเฟกต์พื้นที่เนี้ยจะเปลี่ยนเป็น landmark ทันทีนั่นเองนะครับผมเนาะถือว่า ผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะหาตัวละครไอ้เก็บวิกง่ายๆนะครับผมเก็บแจนะอีกตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำนะครับผมสำหรับคาเมนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำไปนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนาริชาชาแล้วก็ Immortal นะครับอันนี้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็เล่นได้นั่นเองนะครับผมเชียร์แนะนำนะครับผมเป็นอ่ นาริถ้าได้นาริคือจบนะครับชาช่าแล้วก็ Immortal นะครับอันนี้ก็ อีกสองตัวที่เหลือที่ไม่ใช่นาริเนี่ยก็แนะนำนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ก็ไม่ว่านะครับผมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมสำหรับอีกสองตัวนี้เนาะแต่ถ้าแนะนำหลักๆจริงๆก็จะเป็นนารินั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำตัวละคร ที่ผู้เล่นใหม่ควรที่จะหานะครับผมหรือว่าที่จะรีหานั่นเองเนาะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันครับ